สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเตรียมความพร้อมในการสมัครในการรับสมัครเลือกตั้งอบต.ในวันที่ 1-5 ธันวาคม 2568 ในคลิปนี้เนี่ยผมมีข้อที่เราควรจะต้องระมัดระวังในการปฏิบัติงานการเลือกตั้งในส่วนของการรับสมัครนะครับ ในการรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องระวังนะครับ แล้วก็จะต้องปฏิบัติ อันแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะรับสมัครเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงนะครับ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้สมัคร รวมทั้งเอกสารหลักฐานที่ต้องใช้ในการประกอบการสมัครให้ทราบโดยทั่วกันก่อนวันรับสมัครนะครับเรามีสื่ออะไรบ้างที่เราจะสามารถเข้าถึงประชาชนเข้าถึงผู้สมัครได้มากที่สุด ให้เราประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับ คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามเอกสารต่างๆที่ต้องใช้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องแยกเล่มในการลงทะเบียนและเล่มใบรับใบสมัครนะครับสธ 4/3 และผท 4/3 ออกเป็นรายเขตเลือกตั้งนะครับ จะต้องแยกเป็นรายเขตเลือกตั้ง ในส่วนของการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใบรับใบสมัครแยกเล่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะประกาศไม่รับสมัครผู้สมัครรายใดก็ตามตามแบบสธหรือผท 4/4 เราจะต้องมีเอกสารหลักฐานครบถ้วนและให้แจ้งประสานผู้สมัครเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำประกาศไม่รับสมัคร เรามีหลักฐานอย่างไรจึงไม่รับสมัคร และแจ้งผู้สมัครให้เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าที่เราจะไม่ประกาศรับสมัครเนี่ยเรามีหลักฐานมีเอกสารหลักฐานอย่างไรที่จะชี้แจงกับผู้สมัครก่อนที่เราจะประกาศไม่รับสมัครนะครับ ต่อมาหากประกาศไม่รับสมัครแล้วเนี่ยให้แจ้งผู้สมัครทราบถึงเหตุผลและจะต้องแจ้งสิทธิในการยื่นคำร้องขอให้รับสมัครด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยไปแล้วว่าถ้าผู้สมัครสมัครแล้วไม่มีชื่อเป็นผู้สมัครที่เรารับสมัครเนี่ยเขาสามารถที่จะยื่นคำร้องไปยังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภายใน3 วัน พร้อมพยานหลักฐานต่างๆที่มีนะครับเราจะต้องแจ้งสิทธิ์ของเขาด้วยนะครับ แล้วให้เราประกาศรายชื่อผู้สมัครตามแบบสธผท 4/4 และสธผท 4/5 พร้อมกันทุกแห่งนะครับ ก็คือกกต.ได้กำหนดไทม์ไลน์มาแล้วว่าอบต.ทุกแห่งเนี่ยให้ประกาศรายชื่อผู้สมัครที่เราได้รับสมัครนะครับ ในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 พร้อมกัน เพราะจะมีผลต่อการยื่นคำร้องและการประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 12 ธันวาคม 2568 จะเป็นวันที่เขาประกาศรายชื่อผู้สมัครที่เราได้รับสมัคร คุณผู้ชมท่านใดที่สมัครอบต.สมัครรับเลือกตั้งนายกหรือสมาชิกก็ตาม เราจะต้องไปดูนะครับว่าเรามีชื่อเป็นผู้สมัครหรือไม่ ถ้าไม่มีเราจะต้องยื่นคำร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภายใน 3 วันพร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมอธิบายพูดคุยเอาไว้แล้วว่ามีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรที่เราจะต้องดำเนินการนะครับ